ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะทน
ผมจะมา รีวิวให้ คนที่กำลังจะขับแกร็บใหม่ๆนะครับ การขับแกร็บเนี่ย ก้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนตามเวลานะครับ ดูไว้นะครับ ช่วงระหว่าง 8 โมงถึงเที่ยง แกร็บทุกคน จะนั่งแบบสไตล์แบบนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นมาใหม่ นอนอิ่มก้นไม่เมื่อย จะนั่งแบบสไตล์อย่างนี้ ขับไปส่งอาหารก็สไตล์แบบนี้ แต่เมื่อ เลยเที่ยงไป เที่ยงถึงประมาณ 5 โมงเย็น แกร็บ เริ่มจะ สะบัดตูดแล้ว บางคนก็นั่งท่านี้ เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับเริ่มไม่ไหวเพราะว่า มันนั่งทั้งวันเนาะ เริ่มถูบ้างเริ่มถ่ายบ้างอย่างนี้นะครับ แล้วพอประมาณสัก 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เริ่มสไตล์แบบนี้แล้วนะครับ บางคนก็ขับสไตล์นี้บางคนก็ขับสไตล์นี้ นะฮะตอนเช้า นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งตอนเช้า หลังเที่ยง 5 โมงเย็นไป เพื่อนๆเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ?